ผมทำหลายคลิปไปแล้วครับเกี่ยวกับมังกรในแฟรนไชส์ DreamWorks Dragon ในคลิปนี้ครับผมจะขอพูดถึงคนบ้างครับ และกลุ่มคนที่ผมจะพูดถึงก็คือกลุ่มพระเอกหรือเหล่านักขี่มังกรครับ ซึ่งนักขี่มังกรครับคือกลุ่มคนที่สามารถฝึกและขี่มังกรได้ ซึ่งถือว่าเป็นแนวคิดใหม่สำหรับชาวไวกิ้งแห่งเกาะเบิร์กในช่วงแรก ก่อนจะค่อยๆแพร่หลายไปทั่วหมู่เกาะคนเถื่อน หรือ Barbaric Archipelago แนวคิดนี้ครับเริ่มต้นจริงจังเมื่อฮิคคับได้พิสูจน์ว่ามังกรไม่ใช่ศัตรู และนำทีมวัยรุ่นครับฝึกมังกรและเข้าต่อสู้กับเจ้าราชันแดง ตามหนังภาคแรกเลย หลังจากนั้นเกาะเบิร์กก็เริ่มก่อตั้งสถาบันฝึกมังกรของเบิร์กขึ้นมา เพื่อให้ความรู้และฝึกฝนการขี่มังกรอย่างเป็นระบบ โดยที่เหล่านักขี่มังกรครับจะมีบทบาทสำคัญทั้งในการปกป้องมังกรจากนักล่า และการร่วมมือกันกับเหล่ามังกรเพื่อปกป้องหมู่บ้าน จนกลายเป็นวัฒนธรรมหนึ่งของชาวเบิร์กในเวลาต่อมาครับ ในคลิปนี้ครับจึงจะทำการรวบรวมเหล่านักขี่มังกรที่น่าจดจำในจักรวาลของ How to Train Your Dragon จากแฟรนไชส์ DreamWorks Dragon มาให้ฟังกันครับ ฮิคคับเฮนเดอร์สันแฮคค็อกที่ 3 เขาคือนักขี่มังกรผู้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของชาวเบิร์กเลยครับ เขาเป็นคนแรกที่สามารถสร้างความสัมพันธ์กับมังกรได้สำเร็จ ที่พิสูจน์ว่ามังกรเป็นคู่หูได้อย่างแน่นอน และคู่หูมังกรของเขาก็คือเขี้ยวกุด มังกรสายพันธุ์เพลิงนิลที่ใครๆ ก็เชื่อว่าไม่มีใครสามารถควบคุมได้ แต่ฮิปคับครับสามารถควบคุมได้ ความสัมพันธ์อันลึกซึ้งของทั้งคู่เนี่ยจึงกลายเป็นต้นแบบของความร่วมมือระหว่างมนุษย์กับมังกร และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสันติภาพระหว่างสองเผ่าพันธุ์ครับ ด้วยความสามารถเฉพาะตัวฮิปคับได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าศูนย์ฝึกมังกรของเบิร์ก เขามีความเข้าใจในพฤติกรรมของมังกรอย่างมาก ฮิปคับจึงมักจะเป็นคนแรกที่ทุกคนหันไปหา เมื่อมีปัญหาเกี่ยวกับมังกร อย่างเช่นเขาสามารถฝึกพญาเพลิงพิฆาตที่ดุร้ายได้ภายในไม่กี่วินาที ซึ่งถือว่าเร็วกว่าที่แอสทริกทำได้กับมังกรชนิดเดียวกัน นอกจากนี้เขายังสามารถหยุดมังกรกระซิบสั่งตายไม่ให้โจมตีเข้าได้เพียงแค่ยื่นมือออกไป
All the dragons love this.
แม้ว่าบางครั้งปัญหาเกี่ยวกับมังกรจะเกินความสามารถของเขา แต่เขาก็สามารถพึ่งพาเขี้ยวกุดและเพื่อนๆได้เสมอเลยฮิปคับเองก็ยังสามารถคิดค้นวิธีสงบมังกรป่าอย่างดาบอินเฟอร์โนซึ่งดาบนี้ครับจะปล่อยเปลวไฟแบบเดียวกับพลังไฟของมังกรพญาเพลิงพิฆาตนี่จึงทำให้มังกรมองว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกมันครับเพราะตามธรรมชาติมีเพียงมังกรเท่านั้นที่จะสามารถใช้ไฟของมังกรได้นอกจากนี้ฮิปคับยังสามารถชนะใจมังกรอย่างเพลิงเมคาที่ชื่อว่า Steel Trap หรือพญาเพลิงพิฆาตที่ชื่อว่า Whip Slash ได้โดยการดูแลรักษาบาดแผลให้พวกมันและปลดโซ่ตรวนที่พันธนาการพวกมันออกทำให้ฮิปคับเนี่ยเขาไม่ได้เก่งแค่เทคนิคการฝึกครับแต่เขาเนี่ยยังมีหัวใจที่อ่อนโยนและความเข้าใจในตัวตนของมังกรเขามักจะใช้ความเมตตาและเหตุผลในการเข้าหาแม้แต่มังกรที่เคยเกลียดชังมนุษย์ก็ตามจนสามารถเป็นศัตรูให้กลายเป็นพันธมิตรในหลายครั้งเลยครับฮิปคับเนี่ยจึงไม่ใช่แค่นักขี่มังกรธรรมดาแต่เป็นผู้นำคนสำคัญที่ได้รับความเคารพจากทั้งมนุษย์และก็มังกรทั่วทั้งเกาะเบิร์กเลย แอสตริด ฮอฟเฟอร์สัน เขาเป็นนักขี่มังกรที่มีความสามารถโดดเด่นและถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ขี่มังกรที่ฝีมือดีที่สุดรองจากฮิปคับแถมเธอเนี่ยยังเป็นหวานใจของฮิปคับด้วยครับเธอมีสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับมังกรคู่ใจเธออย่างพายุหนามที่เป็นมังกรสายพันธุ์เพลิงเมคาทั้งคู่เนี่ยสามารถประสานการเคลื่อนไหวได้อย่างน่าทึ่งแล้วก็แม่นยำเลยแอสตริดเนี่ยมีทักษะการฝึกมังกรที่โดดเด่นไม่แพ้การต่อสู้เลยเธอสามารถทำให้มังกรป่าที่ไม่เชื่องฟังเธออย่างตอนที่เธอสามารถฝึกฝนเจ้า Triple Strike ซึ่งเป็นมังกรที่ไม่เคยควบคุมได้มาก่อน
And that's how we get close enough to train.
หรือแม้ตอนที่เธอตาบอดชั่วคราวแอสตริดก็สามารถใช้ประสาทสัมผัสอื่นมาช่วยฝึกมังกรได้อย่างมีประสิทธิภาพความเข้าใจธรรมชาติของมังกรและความกล้าหาญของเธอทำให้เธอเป็นครูฝึกที่เข้มงวดแต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีแอสตริดเองครับยังสามารถฝึกฝนมังกรตัวอื่นได้ด้วยอย่างตอนที่เธอเคยฝึกเพลิงเมฆาตัวอื่นให้บินเป็นขบวน
Good job, Astrid. First try. I.
หรือการที่เธอค้นพบความสามารถพิเศษของเจ้าเขี้ยวขอจนค้นพบท่าไม้ตายใหม่ที่ใช้พลังจากปีกในตอนที่เธอขี่มันชั่วคราว แอสตริดเองยังทำให้เห็นถึงความเป็นครูที่เข้มงวดขณะที่พยายามฝึกทีมนักขี่มังกรชุดใหม่ของเธอให้กลายเป็นหน่วยเสริมของเธอ
Here you go. This looks like a change wing. You get a Gronckle.
What are you laughing at? Hey, look!
เธอจึงใช้งานพวกเขาอย่างหนักเพราะว่าเธอมีความคาดหวังกับพวกเขาสูงมาก นอกเหนือจากการขี่แล้วก็การฝึกมังกรครับแอสตริดเองยังมีบทบาทสำคัญในกลุ่มนักขี่มังกรในฐานะรองหัวหน้าและแม่ทัพแห่งเบิร์ก เธอเป็นผู้นำในภารกิจต่างๆ เมื่อฮิปคับไม่อยู่ และมีความสามารถในการวางกลยุทธ์และตัดสินใจอย่างเด็ดขาดทำให้แอสตริดเองไม่ใช่แค่ผู้ขี่มังกร แต่เธอยังเป็นนักรบและผู้นำที่มีบทบาทสำคัญในการปกป้องทั้งผู้คนและมังกรในยุคสมัยของเธออย่างจริงจัง ฟิชเล็ก อิงเกิลแมน เขาเป็นนักขี่มังกรรุ่นเดียวกับฮิปครับฟิเล็กซ์เนี่ยมีความแตกต่างจากเพื่อนๆครับตรงที่เขาไม่ได้อาศัยสัญชาตญาณหรือความกล้าหาญเท่าไหร่นัก แต่กลับใช้ความรู้จากหนังสือและการสังเกตเพื่อทำความเข้าใจมังกรอย่างลึกซึ้ง เขาเชี่ยวชาญในการจดจำสายพันธุ์มังกร ข้อมูล ลักษณะนิสัย และจุดสำคัญของมังกรแต่ละประเภท อย่างเช่นเขารู้ว่าทำไมมังกรผลัดปีก ถึงมาสนใจเรือพวกเขาในตอนนั้น ก็เพราะว่ามันมีไข่มังกรซ่อนไว้
Give it to me, Snotlout. Finally! You know what I mean. Where's the egg? None of your business!
เขาเองก็เป็นคนที่คิดค้นระบบรหัสสีบนตัวมังกร เพื่อศึกษาถิ่นที่อยู่ของพวกมัน ในแง่ของนักขี่มังกรครับฟิชเล็กเนี่ยมีความผูกพันกับเจ้ามิตรลักมังกรพันแหนมคือคู่ใจ เขาเป็นผู้คิดวิธีฝึกฝนที่เหมาะกับมิตรลัก อย่างเช่นการเพิ่มทักษะการต่อสู้ให้มัน และสอนให้รู้จักการใช้งานต่างๆ เขายังเคยฝึกมังกรตัวอื่นอย่างเจ้ามังกร Catastrophic Kraken ที่เป็นมังกรที่สามารถสร้างแผ่นดินไหวได้ หรือเจ้ามังกรพันธุ์จิ๋วจี๊ดที่เขาเคยใช้ภาพวาดฝึกมัน นอกจากนี้ครับฟิชเล็กยังเป็นคนแรกที่คิดค้นการใช้สัญญาณมือ ในการสื่อสารระหว่างนักขี่มังกรด้วยกันเอง
No, I have been crafting some rudimentary hand signals for Meatlug just in case we get separated, and they seem to have been well received.
แม้รูปลักษณ์ของฟิชเล็กจะดูเงอะงะและไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่ แต่เขาก็มีหัวใจของการเป็นนักฝึกมังกรที่แท้จริง เพราะว่าเขาเนี่ยใส่ใจรายละเอียดและเข้าใจมังกรอย่างลึกซึ้ง เขายังมีความกล้าหาญเมื่อต้องช่วยเหลือมังกรของเขาด้วย อย่างตอนที่เขายอมขี่เจ้าเขี้ยวกุด แม้ว่าจะกลัวความเร็วของมัน เพื่อช่วยเจ้ามิตรลักจากอันตราย ฟิชเล็กเนี่ยจึงไม่ใช่แค่เป็นผู้เชี่ยวชาญ แต่ยังเป็นตัวอย่างของคนที่ใช้สติปัญญา และความเมตตาในการเชื่อมสัมพันธ์กับมังกรได้อย่างดีเยี่ยมครับสนอตเล้าจอร์เจนสัน เขาเป็นนักขี่มังกรแห่งเกาะเบิร์กที่มีความโดดเด่นด้วยความอวดดี มีความมั่นใจเกินเหตุ และมักจะพยายามทำตัวเป็นฮีโร่ในสายตาตัวเองเสมอ เขาเป็นคนที่ชอบโชว์ความกล้าความเท่ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็มีความสามารถในการฝึกมังกร โดยเฉพาะเจ้าเขี้ยวขอ มังกรพันธุ์พญาเพลิงพิฆาตที่ดื้อรั้นดุร้าย และควบคุมยากที่สุดในกลุ่ม แต่สเนาเหลาก็สามารถฝึกเจ้าเขี้ยวขอให้เชื่อฟังคำสั่ง และร่วมมือในการฝึกภารกิจต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งถือเป็นหนึ่งความสำเร็จที่น่าทึ่งของเขา อย่างเช่นเขาค้นพบว่ามังกรพญาเพลิงพิฆาตจะสงบลงได้ถ้าหากว่าได้กดเขาของมันไว้กับพื้น
Ah! You know what I love about the Thaw Festival games? Winning!
ซึ่งทำให้เห็นว่าสเนาเหลาเนี่ยมีความเข้าใจพฤติกรรมมังกรอย่างลึกซึ้ง แม้ไม่ใช่คนหัวดีแบบฮิปคับก็ตาม ในฐานะนักขี่มังกรสเนาเหลาเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญด้านการบิน และการต่อสู้ทางอากาศ เขาและเขี้ยวขอ มีท่าไม้ตายก็คือการผสมผสานพลังของลมจากปีก เพื่อสร้างพลังไฟโจมตี หรือในตอนที่เขาทำภารกิจในการต่อสู้กับตัวละครดากู
Plug Fringo Scarflebloor!
หรือในตอนที่เขาเองก็สามารถควบคุมมังกรให้สามารถบินเร็วเทียบเท่าเจ้าเขี้ยวกุดได้
And Snarl is the winner of the Thawfest Games!
และแม้ว่าเจ้าเขี้ยวขอจะคงมีนิสัยที่ไม่เชื่อฟังอยู่บ้าง แต่ทั้งสองครับก็มีความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่น และทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพในสถานการณ์ที่คับขัน นอกจากเขี้ยวขอแล้วครับสเนลเล้าเองก็ยังมีประสบการณ์ในการฝึกมังกรตัวอื่นด้วย อย่างเขาเคยฝึกเจ้ามังกรจิ๋วจี๊ดซึ่งเขาฝึกให้มันใช้แรงกัดชีวิตเพื่อช่วยมิตรรัก และเขายังเคยค้นพบความสามารถพิเศษของมังกรตัวอื่นได้ด้วยครับ อย่างครั้งหนึ่งครับเขาเคยแตะหัวเจ้าพายุหนามเพื่อให้มันสามารถมีท่ายิงหนามแบบใหม่ได้
<laughs> I could definitely get used to this. Wow, bullseye with the...
แม้ว่าสเนาเล้าเนี่ยจะเป็นคนโง่ดูขี้คุย แต่เขาก็มีสายตาเฉียบแหลมในการจับและสังเกตพฤติกรรมของมังกร และมีไหวพริบมากพอเฉพาะตัวในการฝึกฝนพวกมันให้กลายเป็นนักรบที่ทรงพลังบนท้องฟ้าแห่งเบิร์ก กัสชาลลาสัน เขาเป็นนักขี่มังกรที่อายุน้อยที่สุดในศูนย์ฝึกครับ และเป็นตัวละครเด็กคนแรกที่มีบทบาทสำคัญในซีรีส์ เขาเริ่มต้นจากการฝึกเจ้าพยากรเพลิงพิฆาตที่ชื่อว่าขอเคียว โดยได้รับความช่วยเหลือและคำแนะนำจากสเนาเหลาที่เห็นว่ากัสทรอล คือผู้สืบทอดที่เหมาะสม เมื่อเขาคิดว่าตัวเองอาจจะเสียชีวิต ในช่วงแรกครับกัสทรอลเนี่ยยังขาดประสบการณ์และทักษะ แต่ว่าการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องทำให้เขาสามารถพัฒนาขึ้นมาก และกลายเป็นนักขี่มังกรที่มีความสามารถในเวลาต่อมา นอกจากการฝึกมังกรแล้วครับกัสวอลเนี่ยยังมีความสามารถในการขี่แพะแทนมังกรเพื่อฝึกฝนตัวเองด้วย มันจึงสะท้อนความฉลาด ความสามารถปรับตัวและความเจ้าเล่ห์ของเขาได้ อย่างเช่นเขาเคยหลอกให้ฮิปคับและก็สเนาเหลา เชื่อว่าเขาแอบปล่อยเจ้าเขี้ยวขอกลับสู่ธรรมชาติ หรือเขาเคยหลอกดากัวให้เข้าไปในถ้ำที่อันตรายเพื่อช่วยเหลือทีม ในฐานะกัปตันของศูนย์ฝึกครับ เขามีบทบาทเป็นผู้นำและเป็นผู้สอนการขี่มังกรแก่สมาชิกทีมอื่นๆ และแม้ว่าแอสตริดจะไม่สามารถฝึกสอนเขาได้ครบถ้วน แต่ว่ากาสวลก็ยังสามารถรวบรวมและนำทีมปฏิบัติการในภารกิจต่างๆได้ นี่จึงทำให้เห็นถึงการเติบโตและการพัฒนาของตัวละครนี้ในฐานะนักขี่มังกรที่มีความรับผิดชอบที่สุดคนหนึ่งของเบิร์กเลย
Good enough? Well, I am good enough. We're good enough. And someday, they'll find that out.
ทัฟนัฟ ธอร์สัน เขาเป็นฝาแฝดหนุ่มที่มีความทะเลาะกันบ่อยมากกับน้องสาวเขาอย่างรัฟนัท พวกเขาทั้งคู่ครับ มีมังกรคู่ใจก็คือมังกรสายพันธุ์ซิปสองหัว ที่ชื่อบาฟและเบลชแต่หัวที่ทัฟนัทนั่งประจำก็คือชื่อเบลชที่เป็นมังกรคู่ใจเขา แม้ว่าเขาจะดูซุ่มซ่ามและช้าในการคิดบ้าง แต่ทัฟนัทเนี่ยก็มีความกล้าหาญและไม่กลัวอันตรายซึ่งช่วยให้เขามีทักษะในการขี่และการฝึกมังกรได้ดี เขาเป็นคนที่ฝึกมังกรบาฟและก็เบลชและขี่มังกรได้เก่งกว่าน้องสาวของเขาอย่างชัดเจนมาก เพราะว่าในช่วงหนึ่งครับ ทัฟนัทเนี่ยทำให้เห็นว่าเขาสามารถควบคุมและฝึกบาฟและเบลชได้ดีกว่ารัฟนัทที่ยังมีปัญหาในการขี่มังกรสองหัวนี้ นอกจากบาฟและเบลชแล้ว ทัฟนัทเองก็ยังมีความสามารถในการฝึกมังกรตัวอื่นได้หลากหลาย เช่น เขาสามารถฝึกเจ้าไต้ฝุ่นบูมแมรง
Okay. Watch me. Wing raise. Whoa, it worked. Wait till Hiccup sees this.
หรือเขาเองก็เคยสามารถฝึกมังกรจิ๋วจีได้ โดยสอนให้พวกมันใช้หัวชนกัน หรือเขาเองก็เคยแอบจับเจ้ามังกรผลัดปีกได้อย่างชำนาญ สะท้อนให้เห็นว่าทัฟนัทเองก็มีความชำนาญในการฝึกและจัดการมังกรได้หลากหลายประเภท ในแง่ของความสามารถอื่นๆครับที่ช่วยเสริมการขี่และการฝึกมังกร ทัฟนัทเองมีความอดทนต่อความเจ็บปวดสูงมาก รวมถึงทักษะการลอบเร้นและการเอาตัวรอดที่เยี่ยม อย่างตอนหนึ่งครับเขาเคยร่วมมือกับแอสตริดป้องกันฐานจากการโจมตี หรือช่วงหนึ่งครับเขาเองก็สามารถต่อสู้กับนักล่ามังกรคนเดียวได้เกือบชนะทั้งหมดเลย ซึ่งช่วยให้เขาเนี่ยสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในการขี่และการฝึกมังกรได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย ทั้งหมดนี้เองก็ทำให้ทัฟนัทเนี่ยเป็นนักขี่มังกรที่เก่งและมีบทบาทสำคัญในทีมมังกรของชาวเบิร์ก รัฟนัท ธอร์สัน เขาเป็นฝาแฝดน้องสาวที่มีทักษะและการฝึกฝนและขี่มังกรที่น่าสนใจ ซึ่งชอบทะเลาะกับพี่ชายบ่อยมาก แต่เธอก็สามารถร่วมมือกับพี่ชายในการฝึกมังกรได้ดีครับ อย่างช่วงหนึ่งครับที่รัฟนัทแล้วก็ทัฟนัทเนี่ยร่วมกันฝึกฝนเจ้าจิ๋วจี๊ดให้รู้จักการโจมตีและการทำงานเป็นทีม นอกจากนี้เองครับเธอเองก็ยังทำให้เห็นถึงความสามารถในการฝึกมังกรสคาวดรีซึ่งเป็นมังกรสายพันธุ์พญามังกรเดือดที่สามารถพ่นน้ำร้อนได้ และเธอครับสามารถสร้างความไว้วางใจให้กับเจ้าสคาวดีได้ และพวกเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน
I would really appreciate it, and... Whoa. Hi. Hey, Scully.
Come on, guys.
และแม้ว่ารัฟนัทเองจะมีปัญหาเรื่องการขี่มังกรร่วมกับพี่ชาย โดยเฉพาะการขี่ซิปสองหัวอย่างเจ้าบัฟแล้วก็เบลชที่ทั้งสองครับมักจะทะเลาะกันเรื่องวิธีขี่ แต่ว่ารัฟนัทครับก็สามารถทำให้เห็นถึงความสามารถในการขี่มังกรได้อย่างชำนาญการ อย่างครั้งหนึ่งครับเขาก็ขี่มังกรเจ้าวินเซียมังกรสายพันธุ์เรเซอร์วิปของตัวละครฮีเตอร์ได้อย่างคล่องแคล่ว
There you are! Hey, where'd you get all the cool dragons?
Long story. Why are you riding Windshear?
Equally long story! Right now we need to get back to the edge before there's no edge to get back to.
และรัฟนัทเองครับนอกจากจะเก่งเรื่องการฝึกและการขี่มังกรแล้ว เธอยังมีไหวพริบและความฉลาดในการจัดการกับสถานการณ์ที่ซับซ้อน โดยเฉพาะในการใช้มังกรเป็นเครื่องมือช่วยทำภารกิจต่างๆ และแม้ว่าเธอจะมีนิสัยหยาบคายและชอบความเสี่ยง แต่เธอก็สามารถใช้ความสามารถนี้ให้เกิดประโยชน์ในการเอาตัวรอดและทำภารกิจต่างๆครับ เธอจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครครับที่น่าสนใจของทีมนักขี่มังกรของเกาะเบอร์ดากัวจอมคลั่ง เป็นตัวร้ายที่คลั่งไคล้มังกรและมีความเกลียดชังต่อฮิปคับอย่างมาก หลังจากถูกจับไปที่เกาะแห่งหนึ่งเป็นเวลา 3 ปี เขาก็ได้ฝึกฝนร่างกายให้แข็งแกร่ง และเตรียมตัวสำหรับการโจมตีครั้งใหม่ ในการล้างแค้นกลุ่มนักขี่มังกร แต่ต่อมาครับดากัวก็เข้าร่วมกลุ่มของพระเอก เพราะเขาได้ค้นพบความจริงว่าตัวละครฮีเทอร์ ซึ่งเป็นศัตรูที่เขาเคยตามล่ามาตลอดนั้น แท้จริงนั้นคือน้องสาวแท้ๆของเขา ความสัมพันธ์นี้ทำให้ดรากัวและความเกลียดชังที่เขาเคยมีต่อฮิปคับและรวมถึงความเสียหายที่เขาได้ก่อขึ้น ที่มันเกิดจากความขัดแย้ง และหลังจากนั้นครับเขาก็แสดงความจริงใจในการสร้างสันติกับฮิปคับเพื่อปกป้องคนที่เขารัก เขาจึงเลิกล่ามังกร และเข้าร่วมกลุ่มพระเอก เพื่อช่วยการปกป้องโลก และฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมังกรอย่างแท้จริง ในเรื่องการขี่และการฝึกมังกรดรากัวแม้จะเป็นศัตรูครับ แต่เขาก็มีทักษะการควบคุมมังกร โดยเฉพาะมังกรสายฟ้าทมิฬที่เขาเคยควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ ด้วยเพียงเชือกเท่านั้น หรือมังกรแหนมคึกที่ชื่อว่า Shadow Master ที่เขาเริ่มฝึกและสร้างความไว้วางใจอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ครับดรากัวเองก็ยังเป็นนักสู้ที่มีความคล่องแคล่วอดทนสูง แม้ได้รับบาดเจ็บก็ไม่ยอมแพ้ทำให้เขาเป็นนักสู้ที่น่ากลัวทั้งร่างกายและยุทธศาสตร์สำหรับกลุ่มไวกิ้งและมังกรฮีเทอร์ เธอเป็นตัวละครที่เริ่มต้นเปิดตัวอย่างลึกลับและดูจะมีเป้าหมายส่วนตัว เธอได้เปลี่ยนตัวเองมาเป็นนักรบผู้แข็งแกร่งและเป็นผู้ฝึกมังกรที่มีฝีมือ โดยเฉพาะในเรื่องการขี่และการฝึกมังกร เธอทำให้เห็นว่าเธอมีความสามารถอย่างโดดเด่น เธอเริ่มฝึกฝนตัวเองให้สามารถขี่มังกรได้ ถึงแม้จะใช้เวลาสั้นๆบนเกาะเบิร์ก แต่ฮีเทอร์ก็สามารถขี่มังกรอย่างเจ้าพายุหนาม ที่ทำให้มันสามารถยอมรับเธอได้และร่วมขี่บินด้วยกันได้ และต่อมาครับฮีเทอร์ก็ได้เจอกับเจ้ามังกรเลเซอร์วิปที่ชื่อว่าวินเซอร์ที่กำลังบาดเจ็บ เธอได้ช่วยเหลือชีวิตมันและรักษามัน รวมถึงฝึกเจ้าวินเซอร์ให้กลับมาบินได้อีกครั้ง จนพวกเขาครับได้กลายเป็นทีมที่แข็งแกร่ง และร่วมมือกันต่อสู้กับโจรสลัดทำให้เห็นว่าฮีเทอร์เองไม่เพียงแค่ขี่มังกรได้เท่านั้น แต่ยังสามารถฝึกมังกรของตัวเองจนพร้อมสู้รบได้อย่างมีความสามารถมากๆ รวมถึงเธอเองก็ยังสร้างชุดเกราะที่ใช้จากเกล็ดของเจ้าวินเซอีกด้วย นอกจากนี้ครับฮีเทอร์เอง เธอก็ยังพัฒนาทักษะการฝึกมังกรในตลอดซีรีส์ เธอใช้ความรู้และทักษะฝึกฝนมังกร และสามารถควบคุมมังกรตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าเธอจะเผชิญความลำบากความท้าทาย เธอก็ไม่ยอมแพ้ครับทำให้สิ่งเหล่านี้ครับทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญที่มีบทบาทมากๆของนักขี่มังกรของเกาะเบิร์ก แล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับตัวละครเอกจากจักรวาลของ How to Train Your Dragon ของ DreamWorks ผมได้รวมทั้งตัวละครจากหนังภาคหลักและตัวซีรีส์ที่หลายคนอาจจะไม่รู้จัก หวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจโลกของจักรวาลที่ DreamWorks สร้างขึ้นมาได้ครับ เพราะมันยังมีอีกหลายประเด็นมากที่สามารถหยิบยกมาทำคอนเทนต์ได้ คุณผู้ชมอยากรู้อะไรเกี่ยวกับจักรวาลนี้บ้าง สามารถบอกได้นะครับผม และถ้าหากว่าชอบคอนเทนต์มังกรของจักรวาลนี้ สามารถไปดูคลิปที่ผมเคยทำไว้ได้ครับ หวังว่าจะชอบนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม